โดยในวิดีโอนี้เราจะมาเปิดกล่อง Fall 2016 Treasure หมายเลขหนึ่ง หรือเจ้ากล่องแรกจากทั้งหมด สี่ กล่องที่มาพร้อมกับ Battle Pass ประจำฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันสิบหก โดยเงื่อนไขในการเอากล่องนี้มาเปิดก็คือเราจำเป็นจะต้องมีสมุด Battle Pass ก่อน นอกนั้นจะไปซื้อกล่องเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าปลดล็อกเอาตามการอัพเลเวลของสมุด Battle Pass ก็ได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนภายในกล่องประกอบไปด้วยไอเทมที่เปิดแล้วได้ชัวร์ทั้งหมด ห้า เซต ซึ่งทั้ง ห้า เซตก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ซึ่งสามารถปลดล็อกได้ด้วยการใช้ผงวิเศษสีเขียว ในขณะที่ของ Rare Item เป็นเซตของ เอ เอ็ม ส่วนของ Very Rare Item เป็นเซตของเจ้า Warlock สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ พร้อมสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการบัตรเติมเงินเกมต่างๆ ทั้ง Steam Wallet iTunes Google Plus พี เอส เอ็น ง่ายๆแค่เติมเงิน สั่งซื้อแล้วรับโค้ดได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามาเริ่มกันที่เซตแรกเป็นเซตของเจ้าปลาที่เอาเปลือกของกุ้ง lobster ตัวใหญ่เป้งๆ มาจัดทำใหม่ให้กลายเป็นชุดเกราะ ซึ่งถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จครั้งที่สองสำหรับเซตของเจ้าตัวนี้ คือย้อนเวลากลับไปนิดนึง มันเองเป็นเหมือนกับพลายน้ำใช่ไหม ไม่เชิงเป็นปลาซะทีเดียว เป็นเหมือนพลายน้ำอะไรประมาณแบบนั้น และด้วยความที่มันเป็นพลายน้ำนักรบถือมีดถือดาบนิดหน่อย คนก็เลยพยายามทำเซตให้มันในลักษณะของการสวมชุดเกราะให้กับมัน ซึ่งไม่ผิดดูดีงาม ดูเหมือนกับว่าดูยกระดับขึ้นมา แต่มันก็ดูเซฟมากๆเกินไปหน่อย เรียกได้ว่าสวย แต่ว่าดูน่าเบื่อนั่นเอง ในขณะที่เซตที่ประสบความสำเร็จเป็นเซตแรกก็คือเจ้าเซตนี้ เพราะว่ามันมาในธีม มันมีธีม มันไม่ใช่แค่ใส่ชุดเกราะเพื่อป้องกันการโจมตีเฉยๆ มันเป็นปลาฉลาม มันดูน่ารักเหมือนกับมาสคอตในกีฬาต่างๆ มันเลยประสบความสำเร็จ ดูได้จากมันเปิดจากกล่องที่ราคาแค่ แปดสิบเก้า บาท แต่ว่าในทุกวันนี้ถ้าไปดูในตลาดมันตัวเซตเป็นร้อยเลยด้วยซ้ำแล้วมาวันนี้เซตเจ้ากุ้ง lobster ก็ประสบความสำเร็จในรูปแบบคล้ายๆกันดีกันไปคนละแบบ คือมีธีมเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นธีมกุ้ง lobster แทน แล้วที่เก๋กว่าเซตปลาฉลามหน่อยนึงก็คือการที่มันเพิ่มสีสันส้มๆแดงๆเข้าไปในตัวฮีโร่ที่มีสีเดียวกันทั้งตัว อันนี้ช่วยได้เพราะว่าถ้าเซตปลาฉลามเวลาอยู่ในตัวเกมมันค่อนข้างจะเป็นสีฟ้าทั้งตัว บางคนอาจจะไม่ชอบ บางคนอาจจะคิดว่าโอเค มันกลายเป็นก้อนอะไรไม่รู้เล็กๆฟ้าๆ เพราะว่าตัวฮีโร่โมเดลมันเล็กมากๆ ตัวมันเตี้ยพอๆกับเจ้า sniper เลยด้วยซ้ำ แต่อันนี้ช่วยได้ช่วยได้มากๆ เพราะว่าสีสันต่างๆ เวลาไปอยู่ในตัวเกมแล้วจะทำให้เห็นตัว layer ที่แตกต่างออกไป แบ่งได้ชัดนั่นแหละว่าอันนี้คือเนื้อของมันนะ อันนั้นคือชุดเกราะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในตัวเกมตรงนี้ก่อน เวลาเราปลดล็อกเอฟเฟกต์จะกลายเป็นกุ้ง lobster สายฟ้า ฟาด <laughs> เอาเอาเฉพาะธรรมดาธรรมดาก่อน พอไปอยู่ในตัวเกม เห็นไหมว่ามันลักษณะคือจะเห็นชัดเจนเลยว่าชุดเกราะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเนื้อแล้วนะ อะไรประมาณแบบนั้น อยากจะกินก็ต้องแกะชุดเกราะตรงนี้ก่อนนะ อะไรประมาณแบบนั้น ส่วนความดีงามก็คือภาพ display ด้วย ตัวกุ้ง lobster ที่เป็นหมวกเกราะ มันเป็นแหลมๆ เหมาะสำหรับตัวฮีโร่ที่หันหน้าลงบนพื้นพอดี ค่อนข้างจะเป๊ะมากๆ และเวลาสลับกลายเป็นเหมือนกับปลดเอฟเฟกต์ก็ยิ่งเก๋เข้าไปใหญ่ เพราะว่าตรงส่วนหัวเหมือนสร้างจุดดึงสายตา เวลามองเข้าไปแล้วเราจะเห็นส่วนหัวก่อน วิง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 ขึ้นมา ถือเป็นเซตที่ค่อนข้างจะเหมาะ ถ้าเกิดว่าใครมีผงวิเศษจำกัดก็เลือกเป็นบางเซตได้ เซตนี้เหมาะมากๆ แต่อาจจะยังไม่ใช่เหมาะที่สุด แต่ถ้าเราชอบตัวนี้ ตัวนี้เหมาะที่จะเอาผงวิเศษมาโรยเล่นกัน เซตที่สองเป็นเซตของเจ้า Venomancer ซึ่งดูผ่านๆ มันก็ยังไม่หลุดพ้นสไตล์ของ StarCraft อะไรแบบนั้น ใช่ไหม ตัวมันเองยังดูลักษณะเหมือนกับ unit ของเผ่า Zerg อยู่ แต่คราวนี้เหมือนกับเปลี่ยนนิดๆ ดูตรงหงอนที่อยู่ด้านบนของมัน ลักษณะเหมือนกับโอเค ด้านล่างเหมือนกับเป็นเผ่า Zerg สุดๆไปเลย มีแง่งมีหนาม ข้อมือก็เป็นหนามๆ แต่ว่าตรงแง่งที่อยู่ด้านบนของมันที่เอาไว้ยิงพิษ ลักษณะเหมือนกับเป็นเครื่องจักรเผ่าพันธุ์ของโปรตอสแทน คิดภาพออกไหม เหมือนกับเหมือนกับเวลาเราดูหนังเอเลี่ยนที่มันไปเพาะพันธุ์ร่างแยกของมันในตัวท้องของ Predator แล้วก็คลอดลูกออกมา อันนี้ลักษณะแบบนั้นเลย เหมือนเผ่า Zerg ไปฝังไข่เอาไว้ในร่างของโปรตอสแล้วก็โพะมุดออกมาจากพุงกลายมาเป็นเจ้าตัวนี้ เหมือนเอาสองเผ่าพันธุ์มารวมกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาเข้าจริง ส่วนที่ผมชอบที่สุดเกี่ยวกับเจ้าเซตนี้ก็คือ เวลาที่เราหันหลัง คือด้านหน้ามันก็เป็นตัวผีบ้าผีบอไปตามภาษาของ Venomancer แต่ด้านหลังของมันทำให้ดูสยองนิดนิดเป็นสยองแบบดีเนี่ยคือมีเหมือนกันสยองแบบดี มันสยองแบบขนลุกนิดๆ คือเหมือนกับตัว Venomancer ถูกผีเสื้อตัวหนึ่งกำลังสิงร่างอยู่ คิดภาพออกไหม คือที่อยู่ด้านหลังมันเหมือนจะเป็นผีเสื้อน่ะ ไม่ได้เหมือนจะเป็นร่างของ Venomancer เหมือนผีเสื้อกำลังเข้าไปฝังอยู่ในร่างของ Venomancer แล้วก็บังคับ Venomancer เอาไว้ ซึ่งไม่เฉพาะตัว Venomancer เท่านั้น วอร์ดของมันก็ด้วยเหมือนกัน ยิ่งวอร์ดนี่จะยิ่งชัดเจนเลย ด้านหน้าเหมือน Venomancer ธรรมดา แต่ด้านหลังเหมือนกับเป็นลูกของผีเสื้อกำลังเหมือนเป็นกาฝากเล็กๆ อะไรประมาณแบบนั้น ซึ่งซึ่งมันดูสยองขวัญในแบบที่ดีอย่างที่บอก เลยทำให้ชอบมากๆเกี่ยวกับเจ้าเซตนี้ ติดนิดเดียว นิดเดียวตรงที่ว่าเวลาที่อยู่ในตัวเกมจริงๆ ด้วยความสวยของตัวเซตเนี่ย เราชอบแอนิเมชันในการเดิน แล้วก็เซตต่างๆที่พลิ้วไปพลิ้วมาของเจ้าตัวนี้ ทีนี้ถ้าเราปลดล็อกเจ้าเอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นมา แสงวิ้งวิ้งที่เพิ่มเติมขึ้นมาของเจ้าผีเสื้อ มันทำให้บดบังแอนิเมชันในการเดินของเจ้าตัวนี้เนี่ย คือมันเหมือนกับดึงความสนใจของเราออกจากแอนิเมชันในการเดิน หรือพูดง่ายๆก็คือล้นไปนิดนึง ในเมื่อตัวเซตมันค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้ว เลยเป็นเซตที่สวย แต่ไม่จำเป็นจะต้องปลดล็อกเจ้าเอฟเฟกต์ก็ได้ พอไปอยู่ในตัวเกมแล้ว เอฟเฟกต์ไม่มีผลอะไรกับภาพ display เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร แล้วเวลาเดินโดยที่ไม่มีเอฟเฟกต์มันดูสวยกว่ากันมากๆเนี่ยผมชอบแบบนั้นมากกว่า ก็ยิ่งดีเลย เพราะว่าประหยัดผงวิเศษไปในตัวด้วย เซตที่ สาม เป็นเซตของเจ้าค้างคาว Night Stalker อันนี้ ด้วยความที่มันมีแค่ สอง เซตเท่าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ เลยจำเป็นจะต้องนำมาเปรียบเทียบกันนิดนึง แล้วถือว่ามาได้ถูกทางลักษณะแบบเดียวกันกับเจ้าปลาก่อนหน้านี้นั่นแหละ คือเซตแรกของมันที่มาพร้อมกับงานก่อนหน้านี้ มีลักษณะเหมือนกับ Play Safe ด้วยการใส่ชุดเกราะให้กับเจ้าตัวนี้ ซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วในตอนที่เปิดกล่องคราวนั้นว่า โอเค ดีใจที่เจ้ามีเซต แต่ว่า เจ้าใส่ชุดเกราะมันดูทะแม่งทะแม่ง โดยเฉพาะในส่วนของข้อมือ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดีใจที่เจ้ามีชุดเกราะเป็นของตัวเอง แต่แต่ด้วยทุกๆอย่างของมัน มันไม่ควรจะใส่ชุดเกราะอะไรแบบนี้ มันไม่ควรจะเป็นทางการมากขนาดนั้น ต่อให้มันแก้ผ้าไม่มีเสื้อใส่ก็ตาม แต่เจ้าก็ไม่ควรจะมีชุดเกราะที่หัวหรือข้อมือ ถ้าเจ้าจะแก้ผ้า แล้วก็กางปีกแบบนี้วิ่งไปวิ่งมาทั้งวันทั้งคืน คิดภาพออกไหม มันขัดแย้งกันกับลักษณะของตัวฮีโร่น่ะ แล้วพอมาในเซตนี้ โอเค เห็นแวบแรกผมไม่ค่อยชอบปีกสักเท่าไหร่ มันดูเหมือนปีกของน้องควอป Queen of Pain ซะมากกว่า แต่โอเค ด้วยชุดเกราะที่ส่วนหัว แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ข้อมือทั้งสองข้าง ข้อมือข้างหนึ่งเป็นแบบ จอมปีศาจจอมปีศาจหน่อย อีกด้านหนึ่งไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน โอเค มันดูบ้านๆดีเหมาะสำหรับตัวละครที่ชาตินี้จะไม่มีวันใส่เสื้อ มันมันเหมาะแล้ว พูดง่ายๆก็คือเซตนี้มันมาธีมได้สมกับตัวละครมากกว่า แล้วก็ดูไม่น่าเบื่อดีด้วย คือ เจ้าควรจะมาสาย dark ควรจะมาสายโหด ควรจะมาสายบ้านๆ ถ้าเจ้าจะมียศถาบรรดาศักดิ์ก็ควรจะเป็นจอมปีศาจหรืออะไรประมาณอย่างนั้น ไม่ใช่ลูกขุนนาง ไม่ควรจะใส่ชุดเกราะอะไรก็ว่ากันไป ดูรวมๆแล้วถือว่ามีเสน่ห์แล้วก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องปลดล็อกเอฟเฟกต์เพิ่มเติม คือถ้าปลดล็อกรู้สึกเสียดายผงวิเศษมากๆ เพราะว่าเมื่อปลดล็อกแล้วโอเค ดูตรงนี้มันดูสวยดี เหมือนกับมีไฟเพิ่มขึ้นมาตรงตัวปีก มันดูเหมือนกับโอ้โหบรรจงมากๆเลยนะ ใส่ไฟบรรจงเข้าไปทุกตัวปีกเลย ทุกแง่งทุกเงื่องพร้อมกันหมด แล้วถ้าเกิดว่าเป็นโหมดกลางคืน โอ้โห ไฟก็ยังอยู่ ดูสวยงาม แต่ในความเป็นจริงมันจะไม่เชิงอย่างนี้สักเท่าไหร่ พอไปอยู่ในตัวเกม เราวิ่งไปวิ่งมาด้วยเอฟเฟกต์ มันแทบไม่เห็นเอฟเฟกต์ที่ปลายๆเลยเนี่ย คือมันเห็นกลายเป็นเส้นๆอะไรก็ไม่รู้ มันไม่มีออร่าเป็นไฟท่วมๆสวยๆ เหมือนเป็นเส้นเพิ่มเติมขึ้นมาเฉยๆ ดูลิเกแล้วก็ลกไปซะอย่างนั้น สู้ไม่มีเลยจะดีกว่า เอาเป็นว่ามาถูกทางแล้วที่มาสาย dark แต่ในเซตถัดๆไปสิ่งที่เราต้องการจากเจ้าตัวนี้ก็คือเปลี่ยนหน้าตาของมันให้มากกว่านี้ หรือใส่ธีมเพิ่มเติมขึ้นไปให้มากกว่านี้ ให้มันดูน่าสนใจหรือว่ามีเอกลักษณ์มีบุคลิกมากขึ้นนั่นเอง แต่ถือว่ามาถูกทางแล้วสำหรับเจ้าเซตนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ เซตที่สี่เป็นเซตของเจ้าปัก อันนี้เอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นเซตที่ดู เสมอตัวสุดๆไปเลยเนี่ย มันดูน่าเบื่อไปนิดนึง เพราะว่าเซตที่มีก่อนๆหน้านี้ก็มีลักษณะคล้ายๆกันค่อนข้างเยอะ แต่ก็น่าเห็นใจ เพราะว่าตัวมันเองไม่ค่อยมีอะไรจะให้เปลี่ยนนัก แต่ถึงอย่างนั้นเซตนี้ก็ยังไม่ดีตรงที่ว่า โอเค เซตส่วนใหญ่ของเจ้าตัวนี้ ปีกกับหัวกับหาง มันมีแค่สามส่วนแค่นั้น คนมักจะเปลี่ยนให้มีลักษณะเหมือนๆกันไปหมด หางเป็นม้วนๆ ปีกก็จะเป็นม้วนๆ หัวก็จะเป็นม้วนๆ หงอนม้วนๆ อะไรแบบนั้น แต่คราวนี้โอเค หัวก็เป็นหัว คือเป็นชุดเกราะ ช่วยได้มากเวลาที่ไปอยู่ในตัวเกม เพราะว่าภาพ display จะได้สวย ส่วนปีกกับหางนั้นเราพอเข้าใจได้ แต่ข้อดีก็คือเขาทำปีกกับหางออกมา เป็นคนละสีกับสีของตัวละคร ช่วยได้มากเวลาที่อยู่ในตัวเกม เพราะว่าจะได้เห็นแยกกันชัดเจนว่านี่คือตัวนะ นี่คือปีกนะ ซึ่งทรงของปีกก็เป็นแหลมๆด้วย ก็ช่วยได้เพิ่มเติมอีกระดับหนึ่ง แต่ประเด็นจริงๆ ความดีงามของเจ้าเซตนี้ก็คือ ถ้าเรามีผงวิเศษควรจะโรยใส่เจ้าเซตนี้มากๆ เพราะว่าเอฟเฟกต์ของมันจะวิ้งวิ้งอยู่ทางด้านหลัง และมันจะไม่เหมือนกับเจ้า Venomancer ที่มันสวยเวลาที่เดินอยู่ทางด้านหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเอฟเฟกต์อยู่ทางด้านหลังก็จะลกตาไปซะหมด แต่เจ้าตัวนี้ด้านหน้ามันไม่มีอะไร มันตัวเล็กกระจิ๋วเดียว ด้านหน้าของมันเป็นก้อนกลมๆสีฟ้าๆเฉยๆ สิ่งที่ดีงามคือด้านหลัง แล้วพอมีเอฟเฟกต์ปีกวิ้งๆแบบนี้ คือน่าจะเป็นเซตที่เหมาะที่สุดที่จะโรยเลยด้วยซ้ำ เซตที่ห้าเป็นเซตของ Army Knight อันนี้ถือว่า ในที่สุดก็มีความลงตัวในอีกรูปแบบหนึ่ง คืนที่ผ่านมาเซตของเจ้าตัวนี้จะมีลักษณะสองอย่าง คือ หนึ่ง ชุดเกราะหนาๆหนักๆ ซึ่งก็สมส่วนกับตัวละครดี เพราะว่ามันถืออาวุธอันใหญ่ๆ แต่มักจะพลาดท่ากระตรงผ้าคลุมที่จะทำเป็นแผ่นๆ ทำให้ตัวละครดูเทอะทะเทอะทะ เพราะว่าตัวเกราะก็เทอะทะอยู่แล้ว ผ้าคลุมก็เทอะทะตามไปด้วย ในขณะที่เซตที่ผมชอบที่สุดจะมาฉีกแนวในลักษณะที่ว่าชุดเกราะจะไม่หนาไม่หนักแล้ว จะดูพลิ้วๆ แล้วก็ตัดผ้าคลุมออกให้ดูพลิ้วเข้าไปใหญ่ มันก็ดูดีไปหมด แต่ว่าเซตนี้ผมไม่ชอบในส่วนของอาวุธสักเท่าไหร่ แล้วด้วยความที่มันพลิ้วไปทั้งตัว ความหนาความหนัก มันก็เลยหายไปพอสมควร แล้วทุกอย่างก็มาลงตัวที่เซตนี้ มันไม่ได้สวยไปกว่าเซตอื่นแบบอลังการงานสร้างอะไร แต่ว่ามันมีคอนเซปต์ที่ค่อนข้างจะสมดุลในตัวมันเอง คือชุดเกราะมาแบบหนาเหมือนเดิม ให้สมส่วนกับการเป็น Army Knight หัวไหล่เป้งๆ ใส่หมวกทั้งหัว แล้วเปลี่ยนผ้าคลุมให้ดูเป็นพลิ้วๆสองทางแทน เพื่อให้ผ้าคลุมไม่ทำให้ตัวมันเทอะทะมากเกินไป เหนือสิ่งอื่นใดชอบอาวุธของมันมากๆ คือด้วยขนาดพูดถึงขนาดนะไม่ใช่ดีไซน์ มันค่อนข้างจะสมส่วนกันกับอาวุธ Immortal คือ Immortal นะผมชอบตัวดีไซน์ของอาวุธพอสมควร แต่ว่าไม่ชอบเอฟเฟกต์เวลาใช้ skill heal แล้วอาวุธนี้มันช่วยได้เพราะว่าขนาดของมันรูปแบบของมันสีสันของมันคล้ายๆกับอาวุธของ Immortal คือใหญ่ดี แล้วก็ดูเป็นสีขาว สีขาว สีขาวเข้ากันกับเซตของตัวละคร แต่ว่าคงไว้ซึ่งเอฟเฟกต์การ heal แบบเดิมๆ อันนี้ช่วยได้มากเพราะว่าผมไม่ชอบใช้เจ้าค้อน Immortal จริงๆ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าปลดล็อกเอฟเฟกต์จะเป็นวงแหวนเทวดาขึ้นมาบนหัว เหมือนพวก Quincy ในการ์ตูนเรื่อง Bleach อะไรแบบนั้น เท่ไหม เท่ดีมากๆ แล้วข้อดีก็คือมันเป็นส่วนหัวด้วย ทำให้เห็นในภาพ display แบบชัดเจนสุดๆ เวลาไปวิ่งอยู่ในตัวเกม ถ้าเกิดว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไร เราก็จะพึ่งพาผ้าคลุมนั่นแหละ ที่จะแบ่งแยกให้เราเห็นชัดๆว่า โอเค ตรงนี้คือส่วนหัวนะ ตรงนี้คือส่วนหัวไหล่นะ อ้าว แล้วนี่คือด้านหลังแล้วนะ ถึงได้มีผ้าคลุมสีแดงๆออกมา แต่ถ้าเกิดว่าปลดล็อกเอฟเฟกต์เข้าไปด้วย ก็จะมีส่วนหัวที่ชัดเจนว่ามีแสงวิ้งๆนี่คือหัวแล้วนะ แล้วนั่นคือหัวไหล่ แล้วนี่คือผ้าคลุม ก็จะมี layer ของตัวละครเพิ่มขึ้นนั่นเอง โดยรวมๆแล้วจาก ห้า เซตที่พูดถึงไป ถือว่าวาวทำกล่องนี้ออกมาได้ค่อนข้างดี และสมกับที่เป็นกล่องแรกด้วย เพราะว่าจะเป็นกล่องที่จะจูงใจให้คนหันมาซื้อ Battle Pass ทีนี้เราไปดูกันในส่วนของของ rare item กันบ้าง เป็นเซตของเจ้า เอ เอ็ม รายละเอียดของตัวเซตตรงนี้ มันค่อนข้างจะก้ำกึ่งมากๆในความคิดของผม คือ อ่าถ้าใครชอบ เอ เอ็ม แบบว่าปิดตา ซึ่งมันเคยมีมาแล้ว ก็เท่ดีไปอีกแบบหนึ่ง ผมยาวล่ะ พอปกติจะเป็นผมทรงโมฮอคบ้าง หัวล้านบ้าง อะไรก็ว่ากันไป ก็ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่ง แต่ที่ผมชอบจริงๆเกี่ยวกับเจ้าเซตนี้ก็คือในส่วนของลำตัวที่เป็นเหมือนกับชุดเกราะเหล็ก อะไรประมาณแบบนั้น กางกงกางเกง เออ เท่ดี แต่ไม่ชอบในส่วนของหัวไหล่สักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดว่าใส่เฉพาะในส่วนของหัวไหล่ไปอยู่กับเซตอื่น ก็คงจะผิดผีสุดๆ เหมือนกับเป็น Fated Void เลยด้วยซ้ำ แต่ทีนี้ในภาพรวมของมันพอออกมาแบบนี้ปั๊บ พอไปอยู่ในตัวเกมมองผ่านๆ เหมือนจะแอบลิเก คือมัน มันดูแบบ จอมยุทธจอมยุทธในลักษณะหนึ่ง แต่พอมองดูรวมๆ ทุกองค์ประกอบรวมกัน โดยเฉพาะเวลาที่วิ่งตัวเล็กๆ หลุนๆ อยู่ในตัวเกม ก็จะเข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงถูกเลือกมาเป็นของ rare item เพราะว่าความสมดุลของดาบทั้งสองข้าง แสงตรงข้อมือ แล้วก็วิ่งวิ่งตรงผม ทุกอย่างพอวิ่งอยู่ในตัวเกมแล้ว มันดูสมดุลไปหมด ใช่ไหม แถมตัวดาบที่มีแสงวิงวิงก็ทำให้รู้สึกการฟันทรงพลังมากขึ้นด้วย ซึ่งที่จริงถ้าไม่ได้ฟาร์มก็ฟันกากนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกไปเองจากเซตว่าดูดาบมันดูแรงขึ้น เพราะว่ามันมีแสงวิงวิงเคลือบอยู่ ดังนั้นถามว่าชอบไหม มันก็เท่ดี ถือว่าทำออกมาได้สมดุล แล้วก็เน้นหนักไปที่ตอนที่อยู่ในตัวเกมมากกว่าแค่ภาพโมเดล แต่ว่ามันก็เป็นของตัว carry ซึ่งผมเล่นไม่เป็น เพราะฉะนั้นถ้ามีโชคได้ขนาดนี้ ขอเติมอีกหน่อยนึง แล้วข้ามไปเซตต่อไปได้ไหมอ่ะ เพราะว่าคราวนี้ของ Very Rare Item เป็นเซตของเจ้า Warlock ฮีโร่อันดับหนึ่งของผม ตัวที่เล่นบ่อยที่สุด ตัวที่ชอบที่สุด แล้วมันก็เป็นของ Very Rare Item ที่ได้ยากที่สุดทุกที ทีนี้เราไล่กันไปทีละส่วน เอาเฉพาะตัว Warlock เองก่อน ซึ่งผมยอมรับมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วว่า Warlock มันไม่เท่หรอก มันเป็นแค่ตาแก่ตาสีตาสาธรรมดา เดินเจอได้ตามหน้าเซเว่นทั่วๆไป แล้วมาคราวนี้หัวกลมๆเหมือนกับจะ hood ก็ไม่เชิง คล้ายๆจะหัวหมวกกันน็อก ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย เวลาไปอยู่ในตัวเกมภาพ display หัวมันกลมๆมากเกินไปหน่อย แต่ว่าโอเค หนวดมันดูเท่ดีแหละ แต่ว่าหัวมันกลมบล็อกไปเลยเนี่ย เหมือนกะลาครอบ แต่โอเคเราเราเราทำใจเรื่องนี้มานานแล้ว ส่วนของชุดเกราะเพิ่มเติมขึ้นมาก็ เอาเข้าจริงมันเหมือนกับเป็นดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อให้เข้ากันกับเจ้าตัวโกเลม หรือเจ้าตัวโกเลมอาจจะถูกออกแบบมาให้ดีไซน์เข้ากับเจ้าชุดเกราะ แต่ว่าตัว Warlock ใส่ชุดเกราะมากไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นจอมเวท มันก็เลยเสริมชุดเกราะได้เท่านี้ ซึ่งเราก็พอใจแล้ว เราแค่ต้องการอะไรก็ได้แทรกๆเข้ามาหน่อย เพื่อให้ตัว Warlock ไม่ได้เป็นแค่แท่งเทียนสีแดงๆอะไรเฉยๆ มันเหมือนเทียนไหว้เจ้าอะคิดภาพออกไหม ที่อยู่ตามตี่จูเอี๊ยะอะไรแบบเนี้ย เทียนสีแดงๆ เออ ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงทั้งตัวจะเป็นแบบนั้น ถัดมาเป็นส่วนของอาวุธ รู้สึกว่าธรรมดาธรรมดาไม่เท่จนแบบต้องพูดถึงให้ได้ แล้วก็ไม่ได้แบบอีอะไร มันดูธรรมดาธรรมดากลางๆ ส่วนของที่อยู่ในมือที่เป็นตะเกียง อันนี้มันดีงามตรงที่ว่ามันมีออร่าค่อนข้างจะรุนแรงมากๆ เวลาไปอยู่ในตัวเกมมันวิ่ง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 ใส่หน้าเราอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นคือความดีงาม แต่ก็แน่นอนความดีงามที่สุดก็คือเจ้าตัวโกเลม ซึ่งคราวนี้เหมือนกับเอาส่วนที่ผมชอบที่สุดของเจ้าตัวโกเลมมาไว้รวมกัน ก่อนหน้านี้ผมชอบเจ้าตัวไซมอนของผม มันไม่ได้ชื่อไซมอนหรอก ผมตั้งชื่อมันว่าไซมอน เพราะว่ามันดูเป็นสัตว์ประหลาดดี แต่ข้อเสียของเจ้าไซมอนตัวนี้ก็คือมันไม่มีไฟในตัวมันเอง คือดีไซน์ตั้งต้นของโกเลมของเจ้าวอลล็อกนั้นจะมีไฟ มันเป็นแบบนั้น มันเป็นปีศาจที่มาจากขุมนรกอะไรสักอย่าง มันมีไฟท่วมๆอยู่ แต่เจ้าไซมอนไม่มี ผมชอบมันในลักษณะที่ว่ามันเป็นเจ้าเนื้อ ดูตบตีและเป็นสัตว์ประหลาดตบตี แต่มันไม่มีไฟ ทีนี้พอมาเป็นอันนี้ มันมีลักษณะเหมือนกับเวลาเราดูหนัง The Lord of the Ring ใช่ไหม ก็จะมีโทร มีออกตัวเป้งๆ ซึ่งพอในสงครามสุดท้ายสุดท้าย เราก็จะเห็นมันถูกจับมาใส่ชุดเกราะ ลักษณะแบบนั้นก็คือเจ้าตัวนี้ มันให้บรรยากาศเหมือนกับเจ้าไซมอนตัวเดิมของผม แต่ว่าถูกจับเอาไปปู้ยี่ปู้ยำทรมานทรกรรม เปลี่ยนให้เป็น dark side แล้วก็สวมชุดเกราะออกมาสู้ เออ เป็น เป็นอูรุกไฮอะไรแบบนั้น เออ เออ ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค มัน มันดูแทนเจ้าไซมอนได้เลยนะ มันคือเจ้าไซมอนเบอร์สอง มัน มันใช่จริงๆ แต่ก็มันน่าคับแค้นใจที่มันกลายเป็นของ Very Rare Item ซึ่งต้องไปลุ้นกันทีนึงว่าจะเปิดได้ไหม โอเค moment แห่งความเป็นจริง จริงๆ จังๆ ต้องได้ Warlock นะ ได้โปรด ไม่เอา เอ เอ็ม ก็ได้ <laughs> ขอเลือกเลย เพราะว่าเอาไปทำไม ใช่ไหม เล่นไม่เป็น เคย cast เอ เอ็ม แค่ครั้งเดียวเองมั้ง แล้วในเกมนั้นไม่ตายเลยทั้งเกมด้วยนะครับ ฆ่าได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ว่ามันคงจะฟลุก ดังนั้น เราไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นมันอีกต่อไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แค่กล่องแรก เรารู้ว่าเราจะไม่ได้ในกล่องแรกหรอก แต่มันจะได้ ยังยังยังไม่ได้ในกล่องที่สองหรอก มันจะได้ในกล่องถัดๆไป เมื่อกี้ เมื่อกี้พยายามจะไม่ให้มันตั้งตัว เฮ้ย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 เดี๋ยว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  <laughs> เปิดเร็วไปหน่อย สามกล่องยังไวเลยน้ำลายแตกฟองเลย อืม เฮ้ย ไอแผนที่ว่าปล่อยให้มันหมุนๆ แล้วเราก็กดหยุดกลางคันมันไม่ได้ผลแล้วเนี่ย เกมมันจับไตเราได้แล้วเนี่ย กดไปสามที มันยังไม่มาสักเซตเลย เอ เอ เอ็ม ก็ได้ เผื่อเอาไปขายแล้วก็ซื้อ Warlock <laughs> เอ้ย โอ้ย ทำไมกล่องที่มาพร้อมสมุดมันเปิดได้ไอเทมยากจังเลยล่ะ อืม มันไม่ได้แน่ๆเลยนะใช่ไหม ถ้าได้มันก็ไม่ใช่เรานะสิ <laughs> แต่เราควรจะได้หรือเปล่า ใช่ไหม โอ้ย บุญที่เราทำมากับ Warlock มันหมดสิ้นไปแล้ว เมื่อกี้ได้ achievement เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย เพราะว่าเปิดกล่องครบ ห้า กล่อง ซึ่งเป็นขั้นต่ำของเจ้ากล่องหมายเลขหนึ่ง ไม่เป็นไร มันมีกล่องทั้งหมด สี่ กล่อง กล่องแรกมันก็อย่างเงี้ย คราวที่แล้วผมก็ไปโชคดีที่กล่องเบอร์ที่สอง ใช่ไหม หรือสาม สอง สาม ประมาณนั่นแหละ สอง สอง สาม สาม นั่นแหละ แต่เดี๋ยวก็ได้กันตอนนั้น โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม